กันที่นี่ก่อนก็ได้นะพะยะค่ะหรือว่าถ้าหากว่าองค์หญิงกระหายน้ำก็บอกกระหม่อมฉันมากระหม่อมฉันเทวัญเนี่ยจะได้ไปตักน้ำมาให้องค์หญิงดีหรือเปล่าพะยะค่ะ
คุยด้วย สวยจังเลย ทำไมรูปร่างมึงนี่ต้องแอคกับกูด้วย
องค์หญิงสุนันทินีพะยะค่ะ องค์หญิงหิวอะไรหรือเปล่าพะยะค่ะ ตั้งแต่เช้าแล้วองค์หญิงได้เสวยอะไรบ้างหรือยังถ้าหากว่าองค์หญิงนะอยากจะเสวย หรือหิวอะไรก็บอกกระหม่อมฉันมาได้กระหม่อมฉันเนี่ยจะได้ไปหาผลไม้มาให้องค์หญิงหรือว่าองค์หญิงเนี่ยอยากจะดื่มน้ำหรือเปล่าพะยะค่ะ
ว่า
บอกกระหม่อมฉันมาได้เลยนะพะยะค่ะกระหม่อมฉันยินดี
หิวเปล่า เออ
ค่ะ องค์หญิง
หิวเปล่า
บอกกระหม่อมฉันมาก่อนสิพะยะค่ะ ว่าองค์หญิง
เฮ้ย
เจ้านายมึงตบเจ้านายกูอะ
ตบหน้าทำไมพะยะค่ะ
ไป
อยู่เฉย
เดิ นทางมาตั้งไกลมาได้หลาย กิโล ดูกับไม่เงย ทำไม่งอ มาทำเหมือนช่อ หน้างำฉันถามว่าอิ่ม
บอกว่าไม่ชอบ
หรือหิว ทำหน้านิ้ว ไม่บอก
อย่ามาลุ่มลามนะ
ฉันถามเท่าไร เธอพูดไม่ออกเทวัน มันชอบมันช้ำฉันถาม ว่าหิว หรืออิ่ม ก็ทำไม่ยิ้มต้อนรับ
แล้วหรือ
อยากกินเครื่องใน ไส้ตับ ตับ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 
อ้าวตับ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 อ่ะตับตับตับ
ก็บอกกระหม่อมฉันมาสิไม่ยากค่ะองค์หญิง
ตับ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 
น่าเกลียด
ตีแดดแต่แต่พอพอพอ เอาหน่อยหน่อย
อยากกินเครื่องใน ใส่ตับ
กิน
ออกไปนะ
หรือจะรับ ส้มตำนี่เธอเป็นยวน
กินไหมส้มตีน
หรือเป็นยิว ฉันถาม ว่าหิวหรือเปล่า
แล้วหรือ
หรือเธอ จะอด กับข้าวตั้งแต่เช้า ยันค่ำตั้งแต่ขึ้นเขา ลงไว้เธอไม่ พูดด้วย สักคำ องค์หญิง
คุยด้วยอยากคุยด้วยน่ะ
อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
องค์หญิงเป็นอะไรนะพะยะค่ะบอกกระหม่อมฉันให้รู้ก่อนได้หรือเปล่า แล้วตบหน้ากระหม่อมฉันทำไม ปวดหัวเลยเจอคนแบบนี้
เห็นท่านเหมือนตัวเสนียดแสนจะเกลียดขี้หน้า
โอ้ ทำไมมันหล่อเกินไปไง
โอ้ย กล้าพูด ไม่เห็นจะหล่อเลย
ลืมไปหล่อสู้ตะลูนไม่ได้ตะลูน
ทำไมอ่ะ
ท่านก่อกรรม
เล่นออกแล้ว
ต่ำช้า ซ้ำยังมาว่าที่ช้ำเอาเรามาเป็น
องค์หญิง
เฉลย
องค์หญิงเป็นอะไรไปพี่ยะค่ะ
และยังมาย้าย
บอกกับผมฉันก่อนได้หรือเปล่า
มาเยาะ ท่านฆ่าพี่เราโดยเฉพาะ เหมือนสร้างเคราะห์สร้างกรรม ไม่เอ็นดู ยังขู่เข็น เอาเรามาเป็น เฉลยแสนทรนง
องค์หญิง
ลงเอ่ย และยังเยาะเย้ยเหยียบย่ำอารยังเป็นเหยื่อคนเหนือมนุษย์ มันช่างไม่ยุติธรรม จะทำแบบนี้ได้ยังไง
องค์หญิง
ยังมีหน้ามาพูดอีก
ฉันถามเท่าไรเธอไม่เอ่ยเธอเป็นเฉลย ใจร้าย
หยุดพูดนะ
ใจร้าย
เธอมันดำที่ใจ อะไรอะไร หรือก็ดำ
อะไรดำวะ
รู้ได้ไงฮะ
ทำไมจะไม่รู้
คิดไกลเลยกูอย่างเงี้ย
อย่ามาว่านะ
ก็ใจดำไง
เออ
จะให้อะไรดำอีกอะ
ไม่ต้องตบหัว
โอ๊ย
โอ๊ย
และลูบหลัง
มีตบหูแล้วเนี่ย
ไม่ผิดหวัง
แล้ว
ว่าท่าน
เอาสมิกอยู่
จะดี
จะมากไปแล้วนะ
ใช้ อิทธิพลคนฆ่าพี่
ตอบกระบอกฉันมาก่อนองค์หญิง
ซ้ำยังย่ำเหยียบย่ำ
เทวันจะขออยู่รวม
มันแบบนี้นะ
จะขอรวม
เอ๊ะ
ร้องอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย
ร้องอะไร
เอา
ร้องอะไร
เอาใจเขาไงพ่อเขา แบบนี้ร้องแบบนี้ไม่ใช่หรือไง
อ๋อ
ร้องอ๋อ
พ่อเขาอื้อ
เจ้าเล่ห์นะ
เทวันจะขออยู่รวม จะขอรวมทางเดิน
อย่าได้หวัง
เดียว ต่อไป ก็จะเจริญจะมีเงิน ล้นหลาม น้องนั้นที่นี้ วันนี้พระ ต่อไป จะรัก สอนราม
เกลียดคนเล่าหรือ
จริงๆตอบผมฉันมาก่อน สิพะยะค่ะว่าจะเสวยอะไรหรือเปล่าบอกกระหม่อมฉันมาดีๆคุยกับกระหม่อมฉันดีๆก่อนไม่ได้หรือไงพะยะค่ะโอ้ย
อ๋อ
องค์หญิง พอได้แล้วบอกกระหม่อมฉันมาว่าเป็นอะไรเนี่ยพะยะค่ะก็คุยดีๆเนี่ย
อ้าวมา
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วครับระวังจมูกกับมือเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มึงบ้าหรือไงเนี่ยฮะกูบอกให้รอเดี๋ยวทำไมไม่รอเนี่ยเดี๋ยวลิเกเลิกไปโรงแรมก็ได้ มึงไม่ต้องเล่าไหมเนี่ยฮะ
โอ้โหวิ่งไปถึงเลย
มึงเนี่ย กูไม่สวยเลยเนี่ย
มึงไม่คิดจะชวนกูมั่งเหรอ
นี่ ลิเกหรือสบู่บูดเนี่ย
ทำไมฮะแม่คุณ
เราคนละจวบ
เป็นอะไรไป นี่คนเขาหวังดี เขาถามนะว่าจะเสวยอะไรหรือเปล่าจะดื่มน้ำไหม ก็ไม่บอก เอาแต่ตบหน้าอยู่นั่นทำไมพูดนิดพูดหน่อยเนี่ยกลัวดอกพี่คุณจะรู้จักปากหรือยังไงฮะ
แอคจริง
เป็นจำรูนเชียว
เดี๋ยวนี้
เงียบซะด้วย
จำรูนเขาไม่อื้อแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
เขาอ้วก อู้ อ้วก
ตัวฟันปลอมหลุด องค์หญิง บอกกระหม่อมฉันมาเสียพะยะค่ะมันเป็นไปไม่ได้เพราะเราเดินทางมาก็ไกลมากแล้วองค์หญิงเนี่ยจะไม่หิวอะไรเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ บอกกระหม่อมฉันมาไม่เห็นต้องเต้นตัวเลย หิวหรือเปล่า หิวไหม
ไม่หิว
หิวไหม
เอ๊ะก็คุณบอกว่าไม่หิวไงเล่า
หิวไม่หิว
ก็บอกว่าไม่หิว
ไม่หิวเหรอ
เสียงอะไรอ่ะ
เขาสูดจมูก
อ๋อ
เครื่องมันแรงไอ้นี่เขาว่าเครื่องไดโม่
หิวใช่ไหม
หิวแล้วจ้ะ
ได้ไหมอะค่ะ
ของเขาแรงจริงเหรอ
พูดแค่นี้เนี่ยก็จบถ้าหากว่าหิวในกระหม่อมฉันเนี่ยจะไปหาผลไม้มาให้เสวย
เออเอาเปล่า
แล้วน้ำล่ะพี่ยะค่ะจะดื่มน้ำหรือเปล่า ดื่มไหม
ไม่ดื่ม
ดื่มไหม
เอ๊ะก็คุณบอกว่าไม่ดื่มไงเล่า
จะดื่มไม่ดื่ม
ไม่ดื่ม
ไม่ดื่มนะ
ดื่มแล้วจ้ะดื่มแล้ว
ไอ้ตายซะมั้ง
จะเป็นจำรูน จะอ้วกเหมือนกันเหรอ
พอแล้วไม่ต้องอ้วกแล้ว
ถ้าเราจะดื่มน้ำรอกระหม่อมฉันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกระหม่อมฉันเทวันเนี่ยจะรีบไปตักน้ำมาให้ในป่านี้มันอันตรายมากรอกระหม่อมฉันอยู่ที่นี่อย่าไปไหนนะพี่ยะค่ะองค์หญิง กระหม่อมฉันจะรีบไปและรีบมา